วิดีโอนี้คือการสาธิตวิธีการใช้งานการเชื่อมต่อ Bluetooth ของเครื่องวัดน้ำตาล Rossmax HS 200 ครับ วิธีที่ 1 เชื่อมต่อดูค่าระดับน้ำตาลขณะวัด สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอสาธิตการใช้งานได้ครับ หลังจากใส่แผ่นทดสอบระดับน้ำตาลในเลือดเข้าตัวเครื่องทางช่องใส่ด้านบน ตัวเครื่อง HS 200 จะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ สังเกตว่าไอคอน Bluetooth จะกระพริบขึ้นบนหน้าจอ ก่อนการเชื่อมต่อให้เปิด Bluetooth ในโทรศัพท์มือถือของท่าน และหลังจากนั้นให้เปิดแอปพลิเคชัน Rossmax Health Style กดเข้าไปที่ไอคอนน้ำตาลในเลือด กดเลือกผลิตภัณฑ์ Rossmax HS 200 เลือกการสแกน เมื่อโทรศัพท์มือถือของท่านค้นหา Rossmax HS 200 เจอแล้ว ให้กดจับคู่และกดตกลงครับ จากนั้นไอคอนน้ำตาลในเลือดจากสีเทาจะเปลี่ยนเป็นสีแดง กดเลือกไอคอนน้ำตาลในเลือดอีกครั้ง เพื่อเริ่มการวัด ในการใช้งานครั้งแรก โทรศัพท์มือถือของท่านอาจมีข้อความคำขอจับคู่บลูทูธให้กดจับคู่ครับ เมื่อตัวเครื่องเชื่อมต่อแล้ว ให้ท่านใช้งานตัวเครื่องตามปกติครับ นวดเค้นที่ปลายนิ้วเบาๆ กดอุปกรณ์เจาะเลือดลงไปบนปลายนิ้ว จากนั้นกดปุ่มยิงเข็มเพื่อเก็บตัวอย่างหยดเลือด นวดเค้นปลายนิ้วเบาๆอีกครั้ง เช็ดเลือดหยดแรกทิ้งไป ใช้เลือดหยดที่ 2 ในการทดสอบเพื่อป้องกันการปนเปื้อน หลังจากนั้นจุ่มปลายของแผ่นทดสอบที่ใส่อยู่ในตัวเครื่องลงไปยังหยดเลือด ค้างเอาไว้จนได้ยินเสียงปี๊บ และตัวเครื่องนับถอยหลัง 5 วินาทีครับ หลังจากขั้นตอนการวัดปกติ ค่าระดับน้ำตาลจะขึ้นมาอยู่ที่มือถือของท่านในแอปพลิเคชัน Rossmax Health Style ทันทีครับ ในตัวแอปพลิเคชัน ท่านสามารถกดที่ไอคอนรูปดินสอมุมขวาบนของค่าระดับน้ำตาล เพื่อเลือกช่วงเวลาในการวัดได้ครับ จะเป็นการอดอาหาร หลังอาหาร หรือก่อนมื้ออาหารก็ได้เช่นกันครับ และหากกำหนดช่วงเวลาในการวัดเสร็จแล้ว ให้ท่านกดปุ่มบันทึกครับ ตัวเครื่องวัดน้ำตาล Rossmax HS 200 และแอปพลิเคชัน Rossmax Health Style ยังสามารถเชื่อมต่อดูค่าระดับน้ำตาลย้อนหลังได้ด้วยครับ ให้ท่านเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา กดที่ไอคอน 3 ขีดมุมขวาล่าง จากนั้นกดที่อุปกรณ์ เลื่อนลงไปจนกว่าจะเจอ Rossmax HS 200 จะสังเกตได้ว่ามีปุ่มซิงค์ค่าทันที แต่ว่าจะยังกดไม่ได้ครับ ให้กดปุ่ม M ที่ตัวเครื่อง Rossmax HS 200 เป็นเวลา 3 วินาที จนกว่าไอคอนสัญลักษณ์ Bluetooth จะกระพริบ หลังจากนั้นกดซิงค์ทันทีครับ ในขั้นตอนนี้ค่าระดับน้ำตาลที่ถูกบันทึกไว้ในตัวเครื่อง HS 200 จะถูกโอนถ่ายมายังแอปพลิเคชัน Rossmax Health Style ครับ ขั้นตอนการดูข้อมูลให้ท่านกดย้อนกลับไป และกดที่ไอคอนรูปกราฟที่ด้านล่างครับ จากนั้นกดไอคอนรูปดวงตาที่ด้านมุมขวาบนของค่าที่ท่านต้องการจะดูครับ